ทาเครุเป็นอีกหนึ่งนักสู้ที่นี่ชอบมากค่ะ และเคารพในความไม่ยอมแพ้ของเขาบนสังเวียน ตอนที่ดูการต่อสู้ระหว่างทาเครุกับซูเปอร์เล็ก สภาพขาของเขาระหว่างการต่อสู้แบบ และหลังจากจบการต่อสู้ซูเปอร์เล็กได้พูดถึงความอดทนของเขาในฐานะนักสู้ด้วย ทุกคนขาของเขาทั้งบวม ทั้งแดงช้ำสุดๆ ไม่อยากจะพูดเลยค่ะ ลองคิดกันสักแป๊บนะคะ เวลามีรอยช้ำเล็กๆ น้อยๆ ยังปวดกันเลย แต่ขาของทาเครุทั้งช้ำทั้งแดงทั้งต้นขาเลยค่ะ นึกไม่ออกเลยค่ะว่าจะเจ็บปวดมากขนาดไหน นั่นคือคนที่ไม่ยอมแพ้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม ถึงแม้ว่าขาของเขาจะเจ็บปวดมากขนาดนั้น แต่เขาก็ยังยืนหยัดสู้จนจบการต่อสู้ เพราะเขามีความปรารถนาที่จะชนะ ไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะว่าถึงขาเขาจะเจ็บขนาดนั้นเขายังเดินหน้าบุกเข้าหาซูเปอร์เล็ก เพื่อที่จะน็อกเขาดูการต่อสู้ของทาเครุมาหลายไฟท์ทั้งก่อนเข้าร่วม ONE FC และใน ONE FC และเห็นข้อสังเกตบางอย่างค่ะ หรือบางทีเขาอาจจะต่อสู้ในผิดรุ่น ตอนต่อสู้กับซูเปอร์เล็กเห็นได้ชัดว่าต่อให้ต่อสู้กันในรุ่นน้ำหนักเดียวกัน แต่ซูเปอร์เล็กตัวใหญ่กว่าทาเครุยังเห็นได้ชัด ไม่ใช่แค่ส่วนสูงนะคะ รวมถึงรูปร่างด้วย มาลองดูนักสู้คนอื่นๆ ในรุ่นฟลายเวทกันค่ะ เช่นรถถัง ถึงแม้ว่ารถถังกับทาเครุจะมีส่วนสูงที่ใกล้เคียงกัน แต่มีรูปร่างที่แตกต่างกันรถถังตัวหนากว่าค่ะ นี่คือสองนักสู้ที่ตัวใหญ่กว่าเขาในรุ่นฟลายเวทแต่จะเป็นที่ตัวหนากว่า สาเหตุที่ทาเครุสามารถต่อยกับซูเปอร์เล็กและทำได้ดีขนาดนั้นในการต่อสู้ ก็เพราะว่าความสามารถของเขาล้วนๆเลยค่ะ ทาเครุเป็นนักสู้ที่มีความสามารถมากๆ ความสามารถของเขาทำให้เขาสามารถแข่งขันในรุ่นฟลายเวทได้ ทาเครุเคยแข่งขันในน้ำหนัก 3 รุ่นใน K1 และเขาเป็นแชมป์ทั้ง 3 รุ่น ทั้ง 3 รุ่นที่เขาเป็นแชมป์นั่นคือ K1 Super Featherweight Championship น้ำหนัก 60 กิโลกรัมหรือประมาณ 132.3 ปอนด์ 2. K1 Featherweight Championship น้ำหนัก 57.5 กิโลกรัม หรือประมาณ 126.8 ปอนด์ และอันสุดท้าย K1 Super Bantamweight Championship น้ำหนัก 55 กิโลกรัม หรือประมาณ 121.3 ปอนด์ ดังนั้นถึงแม้ว่าเขาเคยต่อสู้ในรุ่นที่น้ำหนักมากที่สุดของเขามา มันก็ยังน้ำหนักน้อยกว่าของ ONE FC Flyweight อยู่ดี น้ำหนักรุ่น Flyweight ใน ONE FC คือ 41.2 กิโลกรัม ซึ่งนั่นก็ยังมากกว่ารุ่นน้ำหนักที่เขาเคยทำมา ทาเครุน่าจะเหมาะกับรุ่นสตรอเวทมากกว่าเพราะต้องมีน้ำหนัก 56.7 กิโล ขยับลงไปในรุ่นสตรอเวทน่าจะดีต่อเส้นทางอาชีพนักมวยของเขา และในรุ่นสตรอเวทตอนนี้ พระจันทร์ฉายครองแชมป์ทั้ง kickboxing และมวยไทยค่ะ แล้วทาเครุจะชนะในการต่อสู้กับพระจันทร์ฉายได้ยังไง ทาเครุมีความรวดเร็วและแม่นยำมากในการออกหมัดของเขา นี่นึกภาพทาเครุสามารถออกหมัดชุดรัวๆไปที่ลำตัวของพระจันทร์ฉาย และสามารถทำให้พระจันทร์ฉายได้รับบาดเจ็บได้เลยล่ะค่ะ ทาเครุนี่ถนัดมากนะคะในการเดินหน้าบุกเข้าหาเพื่อโจมตี เขาได้แสดงให้เราดูกันแล้วในตอนที่ต่อสู้กับซูเปอร์เล็ก พระจันทร์ฉายต้องมีปัญหาในการเว้นระยะห่างกับทาเครุแน่นอนค่ะ เพราะทาเครุชอบเดินหน้าบุกเข้าหา และเขาชอบทำแบบนั้นตลอดการต่อสู้ ถ้าเขาได้โอกาสคือบุกไม่หยุดเลย มันยากที่จะรับมือกับคู่ต่อสู้แบบนี้ เห็นได้ชัดเลยนะคะว่าทาเครุสามารถบาดเจ็บจากการทำแบบนี้ได้ แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาสำหรับเขาเลย เพราะเขาก็ยังจะเดินหน้าบุกเข้าหา และเขายังดูอันตรายตลอดเวลาตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้ยันจบการต่อสู้เลยค่ะ นี่ว่าทาเครุสามารถทำให้พระจันทร์ฉายเดินถอยหลังไปติดเชือกบนสังเวียน และออกหมัดรัวๆหนักๆต่อยไปที่ลำตัว และอาจจะทำแบบนี้จนจบการต่อสู้ ทาเครุเก่งมากในการออกหมัดชุดรัวๆ ดังนั้นถ้าเขาต่อยไป 3-5 ครั้งในหนึ่งรอบ นั่นน่าจะทำให้ได้รับบาดเจ็บแบบจริงๆ จังๆ ได้เลยล่ะ ทาเครุมีความคล่องแคล่วว่องไวมาก คงจะเป็นภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับเข็มขัดแชมป์ของพระจันทร์ฉายแน่นอน พระจันทร์ฉายไม่เคยต่อสู้กับคู่ต่อสู้แบบทาเครุมาก่อน น่าจะยากที่จะรับมือสำหรับเขา นี่ไม่คิดว่าพระจันทร์ฉายน็อกทาเครุได้นะ ดังนั้นคิดว่าทาเครุสามารถเข้าไปในวงในของพระจันทร์ฉายได้ และอาจจะทำให้พระจันทร์ฉายถึงขีดความสามารถของเขา การเป็นแชมป์ของพระจันทร์ฉายมีสาเหตุ และแชมป์สามารถหาทางเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ไม่ว่ายังไงก็ตาม ดังนั้นพระจันทร์ฉายก็สามารถเอาชนะได้เหมือนกัน การโจมตีทาเครุไม่ได้ยากขนาดนั้น และในความเป็นจริงทาเครุถูกโจมตีมามากในระหว่างการต่อสู้ นี่คิดว่าพระจันทร์ฉายสามารถโจมตีทาเครุและได้อย่างมากด้วย แต่มันไม่ง่ายที่จะน็อกทาเครุ หมัดหนักๆนี้อันตรายเสมอแต่การเตะแรงๆไปที่หัวนั้นน่าจะเป็นไอเดียที่ดีกว่าในการปะทะทาเครุ อีกหนึ่งเป้าหมายที่สามารถจบการต่อสู้ได้น่าจะเป็นขาล่างของทาเครุ นักสู้สามารถมีความมุ่งมั่นได้ทุกอย่างในโลกแต่เมื่อร่างกายหยุดตอบสนองเนื่องจากความเสียหายอย่างหนักในการต่อสู้ ก็ไม่มีอะไรที่จะทำได้อีกแล้ว มันยากที่จะชนะโดยการตัดสินเมื่อปะทะกับนักสู้ที่ชอบบุกเข้าหาอย่างทาเครุ เพื่อการป้องกันมันจะดีกว่าหากน็อกทาเครุได้ เป็นไปได้อย่างแน่นอนว่าเมื่อโดนหมัดเยอะๆหนักๆจะสามารถน็อกเอาท์ได้ พวกเขาทั้งคู่ต่างฝ่ายสามารถเอาชนะอีกฝ่ายได้ แต่มีอีกหนึ่งอย่างที่ต้องพูดถึงคือ ถึงแม้ว่าพระจันทร์ฉายอายุ 29 ปี และอายุน้อยกว่าทาเครุถึง 4 ปี แต่พระจันทร์ฉายต่อสู้มาแล้วทั้งหมด 395 ไฟต์ซึ่งมันเป็นจำนวนไฟต์ที่เยอะมาก และนั่นก็สื่อถึงการสึกหรอของร่างกายของเขาด้วย การต่อสู้ที่มากมายนั้นหมายถึงอาการบาดเจ็บผ่าตัดและอย่างอื่นๆอีกที่ได้ระหว่างการต่อสู้ ดังนั้นนี่คิดว่าถ้าหากการต่อสู้ระหว่างสองคนนี้เกิดขึ้น ในการต่อสู้ครั้งนี้ทาเครุน่าจะได้เปรียบเล็กน้อยในการชนะการต่อสู้ ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ เพราะว่าณตอนนี้พระจันทร์ฉายกับทาเครุอยู่คนละเวทกันเขาไม่สามารถต่อสู้กันได้อยู่แล้ว แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งไฟท์ระหว่างสองคนนี้เกิดขึ้นจริง ๆ มันจะต้องเป็นการต่อสู้ที่เต็มไปด้วยฉากบู๊ดุเดือดแน่ ๆ เพื่อความบันเทิงของแฟนๆ ต้องสนุกมากแน่ ๆ ค่ะ